โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักที่กำลังชมคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่การ MYMOD กับเกม Real Driving School นะผมเกมนี้ก็เกมตำนานอีกเกมหนึ่งเลยนะผมเกมนี้ก็มาอยู่กับ mod ด้วยนะเปิดเปิดมาเปิดแม่งเลยนะครับไม่รู้ ไม่รู้ใช้ยังไงนะ mod นี้โอเคผมขออยากปรับภาพหน่อยเอ่อ resolution ปรับ ร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะ City Traffic Car Damage เอ่อผมปิด Car Damage แล้วกันนะขี้เกียจให้รถรถจะได้ไม่ชนนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะลองใช้เงินดูนะฮะวันนี้ผมเปิดเป็น Get Close Car นะ น่าจะเป็นแบบใช้รถได้ทุกคันนะครับ ลองซื้อดู โอ้โห เรียบร้อยครับ เด้งมา ลองเติมไม่ได้เหรอ น่าจะเติมไม่ได้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เราจะไปซื้อคันอื่นกันนะ ก็ใช้เงิน โอ้โห เด้งมาเพียบเลยนะ ก็ถ้าไม่อยากโดนแบนก็แนะนำให้ซื้อแล้วก็ปิดเน็ตนะฮะ มันก็จะทำให้มันก็จะ save ได้ระดับหนึ่งเนาะ เออ ผมจะเลือกสักคันแล้วกันนะ รีบซื้อนะฮะ เดี๋ยวก็จะโดนก่อนนะฮะ Get Close Car ผมไม่แน่ใจว่า Get Close Car นี่คืออะไรวะ อ้าว อ้าว ได้นี่หว่า ก็ซื้อได้นี่ ใช่ไหม โอเค เดี๋ยว อ้าว คืออะไร คือได้เหรอ เดี๋ยวนะ ขอใหม่ ผมยังงงกับ mod ตัวนี้อยู่นะฮะ ขอโทษคนเยอะจังอะ คนเยอะจังอะ โอ้โห คันนี้ อ๋อ นี่คือ มันให้สุ่มเหรอ โอ้ มันให้สุ่มนะฮะ เอาดู โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวซื้อ อาร์ สามสี่ มาเล่นกันนะ ก็ไปสุ่มเอาเองนะกัน ใครอยากเล่นคันไหนนะผม ถ้ามานั่งสุ่มในไลน์นี้ก็ เอ้ย ใน ในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นชาติก็จะเสร็จนะครับ โอเค เราจะเอาคันนี้มาก่อน แล้วก็ทำการอัปเกรด แล้วก็ทำการปิดเน็ตนะฮะ เดี๋ยวขออัปเกรดก่อน เอาให้ตันเลยนะ ผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลยนะ ผมเข้ามาครั้งแรกเลยนะ โอเค เราทำการแต่งนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ทำการปิดเน็ตนะ มันจะได้ไม่โดนแบนนะฮะ เพราะเดิมๆนี่สวยนะ สปริงไลท์ นีออน ปรับแค่นีออนแล้วพอแล้วนะฮะ ผมใส่แค่ไฟใต้ล้อพอละ อาร์ สามสี่ ไม่ต้องใส่เยอะหรอกนะ มันมันสวยอยู่แล้วไง โอเค เอาแค่นี้แหละ แล้วก็ปิดเน็ตนะฮะ มันจะได้ไม่โดนแบนนะ โอเค ป่ะ เรียบร้อย เรียกออนไลน์ได้ไหม โอ้ย ออนไลน์ได้ว่ะ ออนไลน์ได้ว่ะ โอ้ย แชทเต็มเลยอ่ะ โอ้ย นี่ไง เราสามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะฮะ โอ้ ห้องนี้มีสี่สิบคนจัดไปแล้ว เข้าไปเลย อ่า เข้าไปฮะ เข้าไงวะ เข้าได้เลยใช่ไหม อันนี้ผมมั่วนะเนี่ย เฮ้ย คนดูเล่นออนไลน์ด้วยว่ะ โคตรดี เดี๋ยวใส่ต้องเกมนี้ยาวๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไม่ได้ปุ่มเลยอะ ขอเข้าไปดูบรรยากาศหน่อยแล้วกันนะ อย่าเพิ่งเข้าไปเล่นจริงจังเลยแล้วกัน ขอเข้าไปเรียบส่องนิดหน่อยว่าเขามีอะไรกันในเกมนี้นะฮะ นี่มาแล้ว โอ้โห บอกเลยว่า สไตล์แบบ roleplay แบบภาพอย่างกับ จี ที เอ นะฮะ ผมไม่ได้ตั้งปุ่มนะ โอ้นี่ไงมีคนอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่คือรถเรา โอ้โห บอกเลยว่าสุดจัดหลัดบอกนะ อุ้ยสวยจัดเลย ถ่ายรูปหน่อย โอ้โหนี่หมวดถ่ายรูปนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องจัด โคตรเอาเรื่องอะคนดู เอาเรื่องเกิน เอาเรื่องเกิน เออ ก็ผิดก็ผิด โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับใครที่ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย